ถอยห่างไปนิด อีกนิดนานและห่างอีกสักนิด อีกนิดนานและถอยห่างไปนิด อีกนิดนานและห่างอีกสักนิด อีกนิดนานและ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ช่วงนี้ใครไอใครจามต้องระวังกันด้วยนะคะ เมื่อสักครู่ในวิดีโอใส่หน้ากากอนามัยกันแทบไม่ทันเลยใช่ไหมคะ แต่เอ๊ะสถานการณ์ในช่วงนี้ เรามีไวรัสอะไรระบาดกันคะเด็กๆมีเด็กๆตอบถูกแล้ว ไวรัสโควิด -19 หรือไวรัสโคโรนานั่นเองใช่ไหมคะ วันนี้ครูแป้งเลยจะชวนเด็กๆฟังนิทานเกี่ยวกับไวรัสโควิด -19 กันค่ะ พร้อมไหมคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ
ออกไปนะโควิด -19 เธอมองเห็นพวกเราเหล่าไวรัสร้ายโควิด -19 ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 ไหม จริงๆ แล้วพวกเราน่ะตัวเล็กจิ๋วจนมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลยล่ะ แต่ถ้าใช้กล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนส่องก็จะมองเห็นพวกเราได้ชัดแจ๋วแหวว ดูสิ บนผิวเรามีหนามแหลมๆรูปทรงเหมือนมงกุฎอยู่เต็มไปหมด พวกเรานี่แหละตัวร้ายสุดอันตราย เด็กๆกลัวพวกเราไหม เมื่อก่อนพวกเราใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอยู่ในร่างกายของสัตว์ป่า แต่มนุษย์บางคนนะสิ ชอบล่าสัตว์ป่ามากินเป็นอาหาร ไวรัสอย่างพวกเราเลยเปลี่ยนที่อยู่จากร่างกายสัตว์ป่ามาเป็นร่างกายมนุษย์แทน พวกเราเข้าสู่ร่างกายมนุษย์ทางตา จมูก และปาก หลังจากนั้นจะเข้าโจมตีเซลล์ ระบบทางเดินหายใจเป็นที่ที่พวกเราชอบไปอยู่มากที่สุดเลย หลังจากที่เราบุกเข้าโจมตีร่างกายมนุษย์อย่างโหดเหี้ยมแล้ว บางคนอาจป่วยเป็นโรคปอดอักเสบ ซึ่งมีอาการหลายอย่าง เช่น ไอ มีไข้ ปวดหัว อ่อนเพลีย ท้องเสีย หายใจลำบาก ในบางรายอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ ไม่เชื่อหรอ เอางั้นดูนี่ ออกไปนะ ชิวชิว ฮ่าฮ่าฮ่าชิวฮัชิว มีละอองฝอยลอยออกมา ได้เวลาไวรัสออกเดินทางแล้ว ละอองฝอยและมือที่สกปรก สามารถพาพวกเราเหล่าไวรัสร้ายไปอยู่บนสิ่งของและสถานที่ต่างๆได้ไกลอย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร โต๊ะ ตู้ เตียง ลิฟต์ ปุ่มกดโทรศัพท์ หรือลูกกุญแจ เราอาจจะลอยไปในอากาศแล้วไปตกบนตัวแมว สุนัข หรือไม่ก็บนตัวเด็กๆ เราอาจไปอยู่ในห้อง บนรถเมล์ รถไฟฟ้าใต้ดิน เครื่องบิน หรืออาจอยู่ในพื้นที่ปิดที่มีผู้คนเยอะๆ ถ้าเป็นสถานที่แบบนี้เรายิ่งแพร่กระจายได้ง่ายขึ้นอีก พวกเราเหล่าไวรัสร้ายกำลังร้องเพลงด้วยความตื่นเต้น เราคือไวรัส เราคือไวรัส เราจะซ่อนตัวตรงไหนก็ได้ตามที่เราต้องการ อาจจะเป็นในปาก จมูก หรือแม้แต่ดวงตาของเธอ จากนั้นเราก็จะออกเดินทางจากร่างกายของเธอไปยังร่างกายของคนอื่นๆ เราโหดร้าย รุนแรง ทำให้คนเจ็บป่วยได้ทีละมากๆ แถมยังกลายพันธุ์เป็นไวรัสที่ร้ายแรงกว่าเดิมได้ แต่มีบางอย่างที่ไวรัสร้ายอย่างเรากลัว ก็พวกนักวิทยาศาสตร์ หมอ และพยาบาลยังไงล่ะ เพราะพวกเขาคิดจะสู้กับเรา แล้วเราก็ยังกลัวคนที่สวมหน้ากากอนามัยด้วย เพราะหน้ากากอนามัยช่วยป้องกันไม่ให้ไวรัสอย่างเราแพร่กระจาย วิธีสวมหน้ากากอนามัย 1. คลี่หน้ากากอนามัยออก 2. สวมหน้ากากอนามัยโดยดึงให้คลุมกระชับเข้ากับใบหน้า ตั้งแต่ช่วงสันจมูกไปจนถึงช่วงคาง 3. กดตรงส่วนของโลหะบนสันจมูกให้โค้งรับสันจมูกพอดี 4. หายใจเข้าลึกๆ หากหน้ากากอนามัยขยับตอนหายใจ แสดงว่าใส่แน่นเกินไป 5. ห้ามจับด้านนอกของหน้ากากอนามัยขณะถอดออก เรากลัวคนที่ล้างมือบ่อยๆ ถ้าเธอล้างมือบ่อยๆ พวกเราก็โดนล้างออกไปหมดนะสิ วิธีล้างมือด้วยสบู่ให้สะอาด 1. ล้างมือด้วยน้ำและสบู่ โดยหันฝ่ามือทั้งสองข้างเข้าหากัน แล้วถูทำความสะอาดให้ทั่ว 2. ใช้ฝ่ามือขวาวางบนหลังมือซ้าย วางนิ้วประสานกัน แล้วใช้นิ้วถูซอกนิ้วให้สะอาด จากนั้นสลับข้าง 3. นำฝ่ามือทั้งสองข้างประกบกัน วางนิ้วประสานกัน แล้วใช้นิ้วถูซอกนิ้วให้สะอาด 4. ใช้ฝ่ามือขัดหลังนิ้ว โดยกำมือข้างหนึ่ง แล้วใช้ฝ่ามืออีกข้างถูทำความสะอาด 5. กางนิ้วหัวแม่มือด้านซ้าย ใช้มือขวากำรอบนิ้วหัวแม่มือด้านซ้ายแล้วหมุนไปมา เพื่อทำความสะอาด 6. แบมือข้างซ้าย ใช้ปลายนิ้วมือข้างขวาหมุนวนไปมาเพื่อขัดทำความสะอาด จากนั้นสลับข้าง 7. กำมือรอบข้อมือข้างหนึ่ง หมุนมือเพื่อถูทำความสะอาดให้ทั่ว จากนั้นสลับข้าง เรากลัวคนที่จะมาพ่นแอลกอฮอล์กับยาฆ่าเชื้อเพื่อทำลายเราด้วย แล้วเราก็กลัวคนที่รับประทานอาหารถูกหลักและพักผ่อนเพียงพอ เพราะว่าพวกเขาจะมีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง ถ้าคนไม่กินสัตว์ป่าและรักษาความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ ไวรัสร้ายอย่างพวกเราจะอยู่ไม่ได้ และคงต้องหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วล่ะ เด็กๆจ๊ะ ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมว่าควรทำอย่างไร ให้ตัวเองปลอดภัยจากโควิด -19
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ พอจะรู้วิธีป้องกันไวรัสโควิด -19 กันบ้างไหมคะ ครูแป้งมีคำถามถามเด็กๆคนเก่งด้วยนะคะ กับคำถามพาเพลิน คำถามที่ 1 ไวรัสโควิด -19 ติดต่อกันได้อย่างไรบ้างคะ ติดต่อกันทางการไอการจามหรือว่าการสัมผัสสิ่งของต่างๆที่มีไวรัสโควิดติดอยู่นั่นเองค่ะ คำถามข้อที่ 2 ผู้ที่เสี่ยงเป็นไวรัสโควิด -19 มีอาการเป็นอย่างไรบ้างคะ มีไข้อ่อนเพลียนะคะ หายใจไม่สะดวกแล้วก็ไอด้วยค่ะ และคำถามข้อที่ 3 นะคะ มีวิธีป้องกันไวรัสโควิด -19 ได้อย่างไรบ้างคะเด็กๆ ล้างมือด้วยสบู่แล้วก็น้ำสะอาดบ่อยๆใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีน้ำสบู่หรือว่าน้ำสะอาดนะคะ ก็ให้ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ และทุกครั้งที่ไปข้างนอกต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ และอย่าลืมหลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงด้วยค่ะ เด็กๆตอบคำถามกันเก่งมากๆเลยนะคะ ครูแป้งมีวิธีการใส่หน้ากากอนามัย และวิธีการถอดหน้ากากอนามัยมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เด็กๆจะต้องล้างมือทำความสะอาดมือให้สะอาดก่อนนะคะ วันนี้ครูแป้งขออนุญาตใช้เจลล้างมือแอลกอฮอล์นะคะ ในการทำความสะอาดมือของตัวเองนะคะ แต่ถ้าที่ดีที่สุดเลยนะคะ ให้เด็กๆใช้สบู่นะคะ ล้างกับน้ำสะอาดนะคะ หน้ากากอนามัยแบบที่1นะคะ เป็นหน้ากากอนามัยแบบเยื่อกระดาษ3ชั้นค่ะ มี2สีนะคะ ให้เด็กๆนะคะ จับที่สายคล้องหูแบบนี้ แล้วหันด้านที่เป็นสีออกด้านนอก และหันด้านที่เป็นสีขาวเข้าหาตัวเองนะคะ และเมื่อใส่แล้วนะคะ จะมีโลหะอยู่ตรงกลาง ให้เด็กๆกดโลหะเข้าไปแนบกับจมูกตัวเองนะคะ แล้วดึงหน้ากากอนามัยลงมาใต้คางนะคะ เดี๋ยวครูแป้งจะใส่ให้ดูนะคะ แบบนี้ค่ะ และวิธีการถอดนะคะ ให้เด็กๆจับที่สายคล้องหูนะคะ และ ดึงออกมาแบบนี้นะคะ แล้วทิ้งลงถังขยะ หลังจากนั้นทำความสะอาดมือด้วยนะคะ และหน้ากากอนามัยแบบที่2นะคะเป็นหน้ากากอนามัยแบบผ้านะคะหน้ากากอนามัยแบบนี้นะคะสามารถนำกลับไปซักแล้วก็นำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกหลายๆครั้งได้เลยค่ะแต่ต้องเลือกที่เป็นผ้าหนาๆหน่อยนะคะเด็กๆวิธีการใส่นะคะก็จับที่สายคล้องหูเช่นกันค่ะแล้วก็แนบไปที่หน้าของตัวเองนะคะให้ปิดจมูกแล้วก็ใต้คางของตัวเองค่ะเดี๋ยวครูแป้งจะสาธิตให้ดูนะคะ และวิธีการถอดนะคะเด็กๆให้เอานิ้วมือนะคะ จับที่สายคล้องหูนะคะแล้วดึงออกมานะคะแล้วก็นำไปซักนะคะแล้วหลังจากที่เราจับหน้ากากอนามัยแล้วนะคะเราก็ต้องทำความสะอาดมือของเราทุกครั้งด้วยค่ะ แบบนี้ค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆรู้จักวิธีการใส่หน้ากากอนามัยและการถอดหน้ากากอนามัยป้องกันไวรัสโควิด -19 กันไปแล้วนะคะวันนี้เด็กๆเก่งกันมากๆเลยค่ะครูแป้งก็มีกิจกรรมส่งท้ายมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ให้ผู้ปกครองชวนเด็กๆพูดคุยนะคะว่าเมื่อเด็กๆใส่หน้ากากอนามัยแล้วเด็กๆรู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ แล้วพบกับกิจกรรมสนุกๆในห้องเรียนออนไลน์นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ครูแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ